เฮ็ดเองก็ได้ตัวภาษากระท่อมกับห้องน้ำเฮ็ดไว้แต่กินเนื้อย่างซื่อๆแหมนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวนี่ เจ โอ วัน Official และมื้อนี้นะคะ ดาวกับสิพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ การเฮ็ดห้องน้ำและก็กระท่อมด้วยตัวเองนะคะ โดยจะมีคุณพ่อนะคะ เป็นคนคุมงานนะคะ เป็นคนชี้นิ้วทางว่าต้องเฮ็ดจังซั่นต้องเฮ็ดจังซี่นะคะ เรื่องมันเกิดจากพี่นะคะ อยากเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็กระท่อมนะคะเอาไว้จะไปกินเนื้อย่างว่าซั่นว่าไว้จะไปกินแบบบรรยากาศชิลๆนั่งท่ามกลางภูเขาอย่างซี้นะตอนนี้พี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮาเฮ็ดเองบ่เฮาน่าจะเฮ็ดได้นะเฮาก็เลยไปปรึกษากับพ่อค่ะพ่อก็เลยว่าเออทำได้แต่แต่ว่ามันสิเมื่อยแน่เด้ห้ามจ่มเด้จังซี่นะบัดนี้ก็พี่ก็แบบก็รับปากว่าโอเคบ่จ่มพาไปเฮ็ดแน่จังซี่นะคะพ่อก็เลยพามาเฮ็ดนะคะอันก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะจากเริ่มตั้งแต่เฮ็ดขั้นตอนเองตั้งแต่ตั้งเสาพี่น้องขุดหลุมตั้งเสานะคะทำเองหมดนะคะ โดยที่พ่อจะบอกว่าต้องเฮ็ดจังซี่นะคะต้องมีต้องต้องกะต้องซี่ต้องมีมุมจังซั่นจังซี่นะคะพ่อดาวก็จะเป็นช่างมาก่อนนะคะก็บ่แม่นช่างมืออาชีพหรอกค่ะเป็นช่างที่แบบว่าพ่อเฮ็ดได้นะคะก็เลยมีพ่อเป็นไอดอลนะคะอยากเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคือพ่อนะคะพอเฮาตั้งเสาแล้วแล้วนะคะพี่น้องเฮาก็ต้องไปขุดโถส้วมเด้บัดนี้พี่น้องซึ่งการขุดโถส้วมนะคะดาวก็ได้เป็นคนขุดเองนะคะบอกได้เลยว่าแหมตอนแรกก็บ่คาดคิดว่ามันสิจะแบบเมื่อยขนาดนี้เนาะพี่น้องการขุดโถส้วมนี่บ่แม่นของง่ายๆเด้พี่น้องเพราะว่าเฮาต้องขุดลงไปลึกพอสมควรพอสิให้แบบเขาเอิ้นว่าจั่งใดโบกส้วมลงไปได้นะพี่น้องก็เลยเราก็เลยบอกกับพี่ว่าเอาแค่สองโบกก็พอเด้อแค่นี้ก็คือแค่สองโบกนี่ก็คือลิ้นสิห้อยแล้วบ่น่าจะขุดได้ฮอดสามฮอดสี่เด้อพี่น้องโอ้เมื่อยอีหลีเด้ขุดขี้ดินบ่แม่นว่าการขุดขี้ดินนี่บ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้พี่น้องป๊าดขุดจนลิ้นห้อยเนาะพี่น้องตัวสิได้ความมันลึกที่ต้องการเนาะพอเฮาได้ความลึกที่ต้องการแล้วนะคะเฮาก็เอาโบกนะคะโบกปูน <laughs> โบกส้วมนะคะเอามาลงลงไปนะคะซึ่งก็ใส่สองโบกเนาะพี่น้องเอาโบกแรกใส่ลงไปแล้วก็ไปต้องไปโจมมาอีกเด้พี่น้องโจมก็บ่แม่นของหนักๆเอ้ยบ่แม่นของเบาๆเด้อย่างหนักเลยพี่น้องโอ้โหงานนี้บอกได้เลยว่าคิดถึงคำเว้าที่พ่อบอกว่าเฮ็ดได้แต่เมื่อยเด้อย่าจ่มเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เลยจ่มบ่ได้พี่น้องก็ในเมื่อเป็นคนอยากเฮ็ดเองก็ต้องรับผิดชอบคำเว้าเจ้าของนะคะหลังจากที่เฮาเอาโบกใส่ลงไปแล้วนะคะพ่อก็จะทำการอ่าขุดๆแล้วก็เอาท่อมาวัดเอาเบิ่งองศานะคะที่แบบว่าเฮาสิเอาของเสียลงไปนะคะมันสิองศานี่นะมันสิไหลแบบพอดีบ่อิหยังซี้นะคะพอได้แล้วเฮาก็ล็อกตำแหน่งค่ะล็อกแล้วก็เอาดินมาถมนะคะแล้วก็เอาก้อนหินนะคะมาโรยๆรอบๆนะคะซึ่งมันเฮ็ดให้แบบเคิ้นว่าจั่งใดมันแน่นขึ้นหรือเปล่านะคะบ่ได้ถามพ่อนะจุดขั้นตอนนี้ภาพวิดีโอนะคะอาจสิมีบ่ชัดแน่นะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เป็นดาวเก็บภาพตั้งแต่เราเฮ็ดไว้นะคะหลายเดือนแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะกล้องก็บ่งามปานใดนะคะพี่น้องอ่ะก็ทนเบิ่งไปนะคะพอเฮาอั่นได้ตำแหน่งส้วมอิหยังเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็สิมาทำการก่ออิฐห้องน้ำขึ้นนะคะซึ่งการก่ออิฐก็เฮ็ดเองค่ะโดยการที่ก็ฟังค่ะบอกพ่อก็สิเป็นคนบอกว่าต้องเฮ็ดจังซั่นต้องเฮ็ดจังซี่นะคะเฮาก็เฮ็ดตามคำสั่งนะคะคำสั่งของคุณพ่อนะคะพ่อใหญ่คำพองจะเป็นคนสั่งนะคะส่วนคนลงมือจะเป็นพวกเรานะคะแต่ว่าพ่อบอกว่าบ่เฮ็ดเด้อเมื่อยสิสั่งอย่างเดียวคันรับได้ก็คืออ่ะสิพาเฮ็ดอ่ะโอเคพ่อสั่งอ่ะโอเคเราก็ทำตามที่พ่อสั่งนะคะเพราะว่าด้วยความที่อยากเฮ็ดอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะนั้นก็ <laughs> ผู้ใดก็อย่าอยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่มันเมื่อยเด้อพี่น้อง อันใดที่รู้ว่ามันเมื่อยก็จะบ่ต้องไปอยากรู้มันดอก บ่ต้องไปอยากเฮ็ดดอกเนาะ เฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยเด้อพี่น้อง ตั้งแต่ตั้งเล้าตั้งเสานะคะ แต่ก็เฮ็ดหลังคาอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นพ่อสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนว่าเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ก็ถ้าเฮ็ดตามนั่นเองนะพี่น้อง แล้วก็มีคนมาคุมงานด้วยเด้อพี่น้อง นี่
ภาพยางงาม อันนี้นะคะ
อย่าถ่ายมา
อันนี้สร้างติ นี่สร้างติ อันนี้สร้างไม้
สร้างตี
นี่สร้างติ
อันนี้สร้างตีเดียว
อันนี้เอามาตินะคะ อันนี้สร้างติ
คุณแม่ของเราเองนะคะ
ทำงานแล้วก็ได้แก้เพราะคนนี้นะคะ
อุ้ย ออกไปแล้ว
พอพ่อเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว หั้นก็ถึงเวลาที่เราต้องเฮ็ดเองพี่น้อง มุงหลังคา ขึ้นไปตีมุงหลังคาก็ต้องทำเองนะคะ โดยที่พ่อก็เป็นคนบอกเทคนิคนั่นแหละพี่น้อง เราก็ต้องเฮ็ดตามเทคนิคที่พ่อบอกนั่นแหละ ถามว่าเทคนิค เอ่อ มันเป๊ะบ่ ก็บ่ อาจสิบ่เป๊ะปานใดค่ะ เพราะว่าพ่อดาวก็บ่ได้เป็นช่างมืออาชีพนะคะ เป็นช่างที่แบบว่ารู้ว่าทำแบบนี้นะคะ เคยเฮ็ดและเฮ็ดได้นะคะ พ่อก็เอาความรู้ที่พ่อเคยเฮ็ดมา มาสอนลูกต่อนั่นเองนะพี่น้อง โอ้ย บอกได้เลยว่า ลิ้นห้อยทุกขั้นตอนพี่น้อง บ่ บ่ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดงานแบบนี้มาก่อนนะคะ แต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น อยาก มันสงสัยว่าเราน่าจะเฮ็ดได้นะ ก็เลยแบบว่าทำนะคะ ไม่เคยทำแบบงานก่อสร้างแบบนี้มาก่อนนะคะ รู้แล้วว่ามันเมื่อยบัดนี้ก็คือสิบ่ คือสิบ่อยากรู้แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมฝากติดตามนะคะ ดาวนี่ เจ โอ วัน Official ด้วยนะคะ เดี๋ยวดาวสิมีอีหยังมาให้เบิ่งอีก อาจสิเป็นกิจกรรมครอบครัวดาวสิพาไปเฮ็ดกิจกรรมอีหยังร่วมกันอีก หรือสิเป็นข่าวสารอีหยังเกี่ยวกับวงสาวน้อย หรือจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ดาวนี่ เจ โอ วัน Official